เรื่องต่อไปครับจะพาไปทานร้านอาหารไทยที่โด่งดังที่ Hongkong ชื่อร้านว่า Asuri ไปกันที่ Hongkong ครับนี่คือร้านอาหารไทยชื่อ Asuri ตั้งอยู่ที่ห้างเฮสันเพลสชั้น บี สอง ย่านคอสเวย์เบย์ Hongkong พ่อครัวแม่ครัวเป็นคนไทยมีคน Hongkong เป็นเจ้าของชื่อเคนจูวัย สามสิบสี่ ปีคุณเคนเล่าว่าเปิดร้านอาหารไทยที่ Hongkong เพราะเคยมาอยู่ที่เมืองไทยตั้งแต่อายุ สิบ ขวบเรียนอยู่ที่เมืองไทย สิบสี่ ปีจึงผูกพันกับอาหารไทยอาหารร้าน Asuri มีหลายอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยก๋วยเตี๋ยวเรือขนมจีนแกงเขียวหวานผัดไทยเย็นตาโฟส้มตำข้าวผัดกะเพราหมูสับไข่ดาวข้าวผัดในราคาเริ่มต้นที่ แปดสิบแปด เหรียญ Hongkong หรือ สามร้อยแปดสิบ บาทถึง หนึ่งร้อยแปด เหรียญ Hongkong หรือ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทซึ่งถือว่าราคาไม่แพงมากตามมาตรฐาน Hongkong เราไปคุยกับคุณเคนจูเจ้าของร้าน Asuri กันเลยครับ สวัสดีครับคุณเคนครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมผมเป็นเจ้าของร้าน Asuri นะครับ ตั้งอยู่ที่เฮสันของเราว่านนะครับ จะอยู่ตรงคอสเวย์เบย์เฮสันเพลสชั้น บี สอง ร้านอาหารไทยชื่อ Asuri ครับ
คุณเคนมาเปิดร้านอาหารไทยที่ Hongkong ได้ยังไงครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วแต่ก่อนผมเนี่ยเรียนอยู่ที่ไทยมา สิบสี่ ปีครับ ไปอยู่ที่ไทยมาตั้งแต่ สิบ ขวบ จริงๆเป็นคน Hongkong นี่แหละครับ แต่คือเราเรียนอยู่ที่นู่นเราก็จะคุ้นเคยกับอาหารไทย เราจะชอบทานอาหารไทยเป็นสักส่วนใหญ่ อาหารไทยมันมีความซับซ้อน มันมีความทานง่าย มันมีความน่าดึงดูด ทุกคนชอบอาหารไทย ไม่ว่าจะคน Hongkong คนต่างชาติ หรือว่าคนไทยเอง ไม่ว่าเขาจะบินไปไหนก็ตาม เขาก็จะหาอาหารไทยของเขาทานนะครับ
เมนูดังของร้านคืออะไรครับ
เราจะดังเรื่องก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับ เราจะชูก๋วยเตี๋ยวต้มยำเป็นหลัก ก๋วยเตี๋ยวต้มยำของเราจะไม่ทำสูตรหวาน เราจะทำเป็นแบบสูตรสุโขทัยที่มันจะออกมัน ข้างในก็จะมีกุ้งเสียบ เราจะทอดกุ้งเสียบเอง ถั่วเราก็คั่วเอง เราพยายามนำวัตถุดิบทุกอย่างมาทำของเราเอง เพื่อให้มันได้รสชาติที่เราต้องการ แล้วเราจะไม่ได้แบบปรุงตามจาน เราจะปรับเป็นสูตรไปเลยครับ เพราะว่าเราอยากให้มันร้อยถ้วยพันถ้วยก็รสชาติออกมาเหมือนกัน
คุณเคนพิถีพิถันในการทำน้ำซุปมากนะครับอยากรู้ว่าขั้นตอนเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
น้ำซุปของเราเนี่ยเราจะต้มวันละประมาณ หก ชั่วโมงได้ เอากระดูกหมูไปเคี่ยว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 จนน้ำมันระเหิดลงมา แล้วก็เอามาปรุงกับซอสอีกตัวหนึ่งครับ ถึงได้มาเป็นรสชาติก๋วยเตี๋ยวต้มยำของเราทุกวันนี้
หากใครที่ไป Hongkong นะครับแล้วก็คิดถึงอาหารไทยครับอย่าลืมไปทานที่ร้าน Asuri นะครับตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ Hongkong เขาไปไหว้พระมา ห้องกันมา จะพาไปไหว้แม่ เรื่องต่อไป